นายมงคลครับ โอ้ ถึงเวลาแล้วครับที่จะพบกับเขา รอมานานรายนี้บอกก็เลยแฟนคลับทุกเพศทุกวัยครับ ได้แก่ฟอร์มชนพิพัฒน์ครับ
น้องฟอร์ม
อ่า เอาละครับ กองเชียร์เสียงมาหน่อยเร็ว อะไรนะ ลืมลืมใคร อ๋อพี่หม่ำเหรอ อ่าโอเคครับขอขออภัยด้วยฮะ
มันมีมันมีเก้าอี้เหลือเหรอ
อ๋อมีตัวหนึ่ง
อ๋อ
อย่าเรียกว่ากี้เหลือครับเตรียมไว้แล้ว
งั้นต้อง ต้องประกาศที่ทุกที่ก่อนนะ
อ่า
ก่อนเรียกชื่อเขาอ่ะ
ครับผมอ่าตัวประกอบนะฮะพร้อมแล้วนะครับไปพบกับเดี๋ยวเดี๋ยวให้แนะนำก่อนนะ
อ่า
ไปพบกับคุณเพชรไทยวงคำเหลาหรือหม่ำจกมกนะครับ เชิญครับเชิญเลยครับพี่หม่ำเชิญครับพี่หม่ำเชิญครับ
พี่หม่ำเชิญครับ
เชิญเลยครับพี่หม่ำเชิญเลยฮะเชิญเลยครับ
พี่มาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่หม่ำสวัสดีครับ
อ่านั่งเลยครับนั่งเลยนะฮะ
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวครับไม่ใช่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 ครับ อันนั้นตัวปลอมตัวจริงเขาอยู่นี่นี่ตัวตัวปลอมครับตัวปลอม
ฮะ อันนี้
เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่ง
พี่เท่งช่วยดูหน่อยฮะ
พี่หม่ำครับพี่หม่ำฮะ
อ๋อพี่หม่ำตัวจริง
ตัวจริงอยู่นี่ครับอันนี้รุ่นพี่ผม
เอาน้อง ก๊อปปี้รอก่อนนะฮะ
สวัสดีครับเราพูดดิ
สวัสดีครับ
เฮ้ยมันเรียนเสียงก็เหมือนนะพี่
เออยังไงพี่
ทำไมพี่หม่ำหน้าฉ่ำวะ
<laughs> เดินทางไกลหรือเปล่า เดี๋ยวน้องน้องก๊อปปี้ลงก่อนนะน้องก๊อปปี้ลงก่อนนะครับ ลงก่อนนะลงก่อนนะ
ไม่ใช่ครับตัวจริงอยู่นี่ครับ
พี่ลง
ตัวจริงอยู่นี่ฮะ
อันนี้เขาทำบล็อกเดียวกันว่ารุ่นนี้
ทีหลังจะเล่นอะไรบอกกูด้วย บอกกูด้วย
พี่โหน่งคนไหนตัวจริงผู้กำกับในฐานะผู้กำกับ
ผมฮะ
อ่า
ลองให้เขาร้องย่าจ๋าสิ
เอา test นะ test หน่อย test หน่อย test หน่อย
test สิ test สิ
test นะ test หน่อยเด้
ย่าจ๋า ผมมาอ้อนย่าขอเมีย
อ่ะพี่
อ่า
ลองลองเนี่ย
ลอง
อ่ะลองนี้ย่าจ๋า
ตัวนี้
ไม่ไม่
ย่าจ๋า ผมมาอ้อนย่าขอเมีย
ยาจ๋า ผมมาอ่อนยาขอเมีย
โอ้ ได้ไหมพี่
ได้ได้ได้
อ่ะลองตัวอ่ะลองก๊อปปี้หน่อยก๊อปปี้
ย่าจ๋า
ย่าจ๋า
โอ้ย
ไปลงไปเลยพี่น้องไม่ใช่
ตัวปลอมตัวปลอม
เราปลอม
ตัวปลอมแล้ว
ตัวจริงต้องได้
มึงไปร้องย่าย่าที่มันร้องคือย่าที่ผม
ไม่ทีมงานเขายืนยันว่าตัวจริงมันยังไงพี่
เอาใครว่าข้างล่างตัวจริงกรี๊ดหน่อยดิ ข้างบนตัวจริงกรี๊ดหน่อย
อ๋อใช่แล้ว
ว่าแล้วตัวจริง
เออ
นี่แหละตัวจริง
นั่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นู่นนั่งอยู่นู่น
ถ้าตัวจริงนี่อยู่แล้วงานไม่มีเริ่มหรอก อ่ะพี่หม่ำเชิญครับ
เอาขอบคุณหมวดหม่ำด้วยนะฮะหมวดหม่ำหมวดหม่ำ
อ๋อขอบคุณพี่หม่ำนะครับนี่คือ
หมวดหม่ำ
นี่หมวดหมวดอะไรนะหมวดอะไรนะมาจากบุรีรัมย์เลยเนี่ย
หมวดประดิษฐ์พนาลินครับมาจากบุรีรัมย์ครับหรือแถวบุรีรัมย์ก็เรียกหมวดหม่ำครับ
หมวดหม่ำอ๋อ
อ่าขอบคุณมากนะเดี๋ยวไปรับพันพันสองนะกลับบ้านเลยนะ
โอ้ไม่คุ้ม
มาจากบุรีรัมย์เลยนะ
ไม่คุ้มค่าเครื่องเลย
มาแค่นี้นะ
ครับ
ปรบมือหมวดหม่ำด้วยนะคร
ขอบคุณมากคัรับ
บ
เอ้ยอันนี้ ของผม
ตัวใช่ฮะ
ครับ
บอกไหมฮะบอกแล้วนะ
อันนี้จริงครับอันนี้เรื่องจริง
โอเค
ในเรื่องก็เป็นแบบนั้นจริง
เรื่องจริงครับ
โอ้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้แต่ละท่านแนะนำตัวก่อนเริ่มจากทางข้างผมครับ
ครับ
สวัสดีครับผมมิวสมิธครับ
เดี๋ยวครับ
โอ้สมิติเวช
โรงพยาบาล
อ๋อไปตรวจสุขภาพ
โอ้ สมิธ
รับบทเป็นอะไรฮะในเรื่อง
ผมรับบทเป็น uncle เป็นผู้ช่วยผู้กำกับ
character ของตัวนี้เป็นยังไงพี่
character เหรอ
อ่าลังไหมหรือว่าเชื่อผู้กำกับ
มี character เหรอผมไปถึงกองถ่ายปั๊บพี่หม่ำขอบทหน่อย
อ่า
บทผมไม่มี
ไม่มีบทบทพูดอะนะ
อยาก อยากเล่นอะไรเล่นเลย
อ๋อให้อิสระ
ให้อิสระการเล่นเล่นมาเลยเหมือนเล่นกับโหน่งอ่ะ
อืม ครับ
มันก็จะมีอารมณ์สดขึ้นมา นึกจะเล่นแล้วก็เล่นไปแต่แต่มันมันดีอย่างคือ มันเป็นชีวิตของคนถ่ายหนัง
เรื่องจริงๆเหมือนหนังซ้อนหนัง
อ่าหนังซ้อนหนังแต่ถ้าหนังจริงๆต้องเป็นสองคนนี้คู่นี้
อืม คู่นี้อ่าคู่พระคู่นาง
อ่าของเราเป็นเป็นเป็นชีวิตของคนถ่ายหนัง
ครับผม
เป็น uncle
อ่าเป็น uncle นะผู้ช่วยผู้กำกับอ่ะ
มันมันมันก็จะง่ายขึ้นอย่างพี่พันธ์
ครับพี่โหน่ง
มันจะง่ายขึ้นหมายความว่า
รู้ทางกัน
อ่ามันรู้ทางกันไง
อืม
ว่าหลังกองถ่ายมันเป็นยังไง
ครับผม
เวลาเราไปเจอกันเหมือนอัดรายการชิงร้อยชิงล้านอัดนู่นอัดนี่อะไรกันที่
อ่าเราจะรู้
เราจะคุยอะไรกัน
อ่า
แล้วก็ตรงนั้นแต่ประเด็นมันไม่ใช่คุยตรงนั้นมันคุยในเนื้อเรื่องของเรื่องนี้
แสดงว่าจะมีมุกสดๆเกิดขึ้นโดยที่
อ่าใช่ใช่
เราไม่ได้เตรียมกันไว้
ใช่
เดี๋ยวเราจะพูดถึงตัวประกอบไปนะ
ครับผม
พี่หม่ำใช่ไหม
พี่หม่ำก็คือหนึ่งนักแสดง
ในเรื่องนี้
ซึ่งโหน่งเนี่ยจ้างมาเล่นเรื่องนี้
อ่าฮะ
อ๋อจ้างมาเลยนะ
แต่ให้เป็นตัวประกอบ
มันจะมีอารมณ์การแกล้งกันไหมเพราะว่าในเรื่องเมื่อก่อนเนี่ยพี่หม่ำเวลาเชิญพี่โหน่งไปมักจะแกล้งกัน
มันไม่ได้เอาคืนนะ
อ่า
แต่มันไปตามเส้นเรื่อง คือเขาต้องเป็นตัวนี้เหมาะที่สุดแล้ว
ไม่ได้ว่าตั้งใจแกล้ง
ไม่ได้ตั้งใจแกล้ง
ถ้า
แต่เรื่องของพี่หม่ำที่ผมไปเล่นน่ะ
ครับ
นั่นเขาตั้งใจ
อ่าเราแต่เราไม่แค้น
ที่ ไม่ไม่แค้น
ไม่พูดสิ
ถ้าเอาถ้าเอามาฉากเนื้อตายน่ะมันก็คล้ายๆกัน
อ่า ครับผม
แต่นี่เอามาเป็นดาราตัวประกอบ
ที่จริงมันมาสองคนก็ได้นะพวกคุณไม่ต้องมาก็ได้แล้วทั้งนั้น
เดี๋ยวจะถึงแล้วฮะกำลังกำลังไล่ไป
เสียเวลาเนี่ยได้เวลา
เออ
เอา
ได้ด้วย
เอออันนางเอกบ้างนางเอกน้องยดา
อ่าน้องยดา
รับบทเป็นนางนาคตัวจริงซึ่งเป็นโผล่ในหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง character
คือปกติย่านาคเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันน่ากลัวมากใช่ไหมคะแต่เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ย่านาคมาตามหารักอะค่ะ
อ่า
แล้วก็ต้องมาพิชิตใจเขาให้ได้แล้วเขาเป็นซูเปอร์สตาร์
อืม เออ
พี่คริสก็คือเป็นตัวเองเลยแล้วหนูก็ต้องมา cast
เล่นเป็นตัวเอง
มา cast บทแม่นาคเพราะจะได้เล่นคู่กับเขาในเรื่องอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวจริงก็จะต้อง cast เหรอฮะ cast เหมือนกันใช่ไหม
พี่ พี่คริส cast ไหมนะคะในเรื่อง
อ่าตัวจริงก็มา cast เหมือนกันใช่นั่นหมายถึงในเรื่องนะครับในเรื่อง
อ๋อเพราะว่า เรื่องก็ชื่อคริสตัวจริงก็ชื่อคริสด้วย
ใช่คือคือของคริสจะมีช่วงที่อยู่ในอดีตก็เป็นพ่อมากแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ยังอยู่ยังอยู่
แต่ว่าพอกลับมาปัจจุบันนะครับก็เหมือนพี่โหน่งบอกว่าให้ให้เล่นเป็นตัวเองไปเลยแล้วก็ในเรื่องก็ชื่อคริสเลย
อ่า อ๋อก็เลยชื่อนี้เลยนะฮะบรรยากาศในกองถ่ายล่ะมีหลุดไหมเวลาเข้าฉากกับพี่ๆสามคนเนี่ย
ใช่ครับ ผมบ่อยมากครับผมเส้นตื้น
อ่า
<laughs> แล้วเวลาที่เราแบบทำซีนดราม่ากันอยู่อะไรเงี้ยครับอีกมุมนึงก็จะเป็นแบบ
ครับ
comedy อะไรเงี้ยครับต้องพยายามมีสมาธิเข้าไว้
นางมีสมาธินางเอกเรามี
ใช่ครับ
แต่ผมแต่ผมอยากอยากถ่ายคู่กับน้องคริสกันตลอดเลยนะ
ผลไหม เพราะอะไรฮะ
ทำไมอ่ะเพราะอะไร
อิ่มฮะ
ทำไมฮะ
ของ
งาน
ของกินเต็มกอง
full support full support
แสดงว่าวันไหนน้องคริสมาเนี่ยโอ้โห
มีมีแต่รถฟู้ดทักมาจอด ของกินทั้งนั้นเลือกกินกันเลย
เออนะขอบคุณแฟนๆกองเชียร์ด้วยนะครับผมอ่ะ น้องนายฮะ
ครับผม
รับบทเป็นอะไรครับ
ผมเล่นเป็นอ่ำครับผมเป็นเป็นอยู่
อ่ำอยู่ฝั่งไหนอยู่ฝั่ง
อ่ำ อยู่กับพี่คิดเลย
อ๋อ
อยู่กับพี่คิดด้วยกันเป็นแก๊ง
แก๊งเดียวกัน
เป็นแก๊งเดียวกัน
หมู่มวลอยู่ด้วยกันหมดเลยครับ
อ๋อบทของอ่ำเป็นไงบ้างครับ
ใช่ เป็นอ่ำก็จะเป็นถ้าเป็นตัวละครอยู่ในในนั้นก็จะเป็นเหมือนคอยอยู่กับไอ้มากคอยพาไอ้มากไปออกไปเป็นทหารไปออกไปรบด้วยกัน
ไปตลอด
กลับมาบ้านอยู่เหมือนอยู่หมู่บ้านเดียวกัน
นะฮะอ่าน้องฟอร์มแล้วฮะน้องฟอร์มรับบทเป็น
ครับ
รับบทเป็นทุยครับ ทุยเป็นเพื่อนของมากเหมือนกันครับพี่ใช่ก็พากันไปแบบว่าบางทีเราเป็นคนสงสัย เราก็จะคอยบอกเพื่อนของเราว่า
อ่า ใช่
นางนาคแปลกๆอ่าใช่ประมาณนี้
ดูแปลกๆนะอะไรเงี้ย
นะก็อยู่ร่วมกันนะอ่ะอีกหนึ่งท่านฮะพี่เท่งครับ
ใช่
มึงจะวนไปทำไม
มันเป็นตาม
เออ
ตามสคริปต์พี่
ไม่ต้องตามก็ได้ไม่ต้องไปเชื่อเขาหรอก
เออพี่รีบถามเขาเลยว่านี่เขาชวนผมคุยไม่พักเลยเนี่ย
เออก็ก็ก็เรียงกันมานี่
ทำไม เนี่ยฮะทำไมถึงกลับมาเล่นหนังด้วยกันสามคนพี่เท่งพี่โหน่งพี่หม่ำ
มึงโอ้ย
มันมัน
เอ้ยไอ้หมวดขึ้นมานั่งข้างกูดีกว่ามา
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มันเป็นการลงตัวมากกว่านะมันเป็นการลงตัวถ้าธรรมดาสามคนเราเนี่ยหม่ำเท่งโหน่งเนี่ยคิวมัน ค่อนข้างยาก เพราะวันนี้อัดรายการพี่หม่ำก็ว่างวันนี้
ครับ ไม่ตรงกัน
พี่หม่ำว่างไอ้โหน่งก็ติดอะไรอย่างนั้นน่ะแต่นี่คือเป็นการลงตัวแล้วก็ใช้เหมือนจะใช้เวลากันเป็นปีนะแต่ไม่ใช่นะพอมันลงตัวมันก็ได้มีงานร่วมกันเราก็เห็นพล็อตของโหน่งเขาก็อยากจะพูดกับ
ไม่ว่า อืม
พอฟังพล็อตเรื่องมันสนุก
อืมน่าเล่น
หนึ่งสนุกคือคือมันมีชีวิตอย่างที่ว่าแหละ
อืม
และอีกหนึ่งชีวิตคู่เขาเนี่ยมันมันมันน่าสงสาร
น่าติดตามด้วย
ก็เลยมาเล่นเรื่องนี้
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกลับบ้านสัมภาษณ์ออนไลน์ก็ได้นะ
ใกล้ถึงอ้ำพี่หม่ำพี่หม่ำ
ใจเย็น
เอ็กตา
ตัวพี่หม่ำเลยนะ
ตัวประกอบเลย
สารพัดเลย
ไม่ได้พูดหรอกไปดูในหนังแล้วกัน
เอออ่ะ ขอบคุณพี่หม่ำด้วยนะครับ
คนจ้าจ้าจ้า จ้า แม่เอ้ยชีวิตกูเนี่ย
ลืม
บรรยากาศกองถ่ายเป็นไงพี่
มันบรรยากาศเย็นบางทีก็ฝนตกครับ
ไม่ใช่อย่างนั้น พี่เท่ง ทำไมต้องเป็นสองคนนี้พี่เท่งพี่โหน่งทำไมต้องเป็นยดากับคริส character อะไรถึงใกล้
ถามถามกูไม่ต่อเนื่องเลย
ผมว่าหน้าเขาไทยนะ
เออน่ารักนะ
ยดานะหน้าไทยมาก
เป็นเวอร์ชันน่ารักอ่ะ
น้องคิดจะดูแบบคล้ายๆเกาหลีเนี่ยจะดูหลายๆมุมเขา
เออ
เกาหลีก็ได้ไทยก็ได้จีนก็ได้
ถ้ามองนะ
ได้หมดเลย
อย่างน้องคริสน่ะ มารับบทเป็นเป็นคริสเนี่ย
อ่า
ซึ่งหลงบอกว่า ตัวละครตัวนี้อ่ะ คือคริสเลยนะ
ตัวเขาเลย
คือตัวเขาเลย
อืม
แต่อย่างน้องยดามาเนี่ยไม่ใช่ยดานะ
อ่า
อันนี้บทหนักนะ
ตัวเขาต้องรับบทหนัก
เพราะเขา ช้ำมาตั้งแต่ พอรู้ไอ้มากเกิดอ่ะ และเขายังไม่ไม่ไม่เกิดเลยเขายังรออยู่อ่ะ
อ๋อมันประกลับชาติมารักกัน
และทำยังไงฉันจึงจะได้คุยได้เจอเขาบังเอิญมันมีกองถ่ายภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง กำลังแคสนางเอก
อืม
แคสหลายคนไม่ได้ไม่ได้พอมาเป็นยดามาแคสอ่ะเขาก็ไม่แสดง
อืม
เพราะเขาเป็นนางนาคเลย
เป็นตัวเขาอยู่แล้ว
เขาเขาเอาอารมณ์เขาออกมา
โอ
อ่า
อารม้ณ์ที่เจอทิศมากใช่ครับ
ครับขอบคุณครับ พี่หม่ำเห็นบอกว่าเลือกคิดเพราะว่าหน้าคล้ายๆกัน
ผมว่า จริงๆอย่างที่ผมบอกกันแหละหน้าหน้าคล้ายกับผมมันเหรอ
นะ ครับผม
โอ้ขอบคุณมากครับคุณคุณพันธ์ครับ ขอบคุณมาก
ตั้งใจตั้งใจอยู่นะ
มองมองเห็นอะไรในตัวน้องสองคนบ้างพี่หม่ำ
คือผมว่าเป็นความสามารถเขาอยู่แล้วไงว่าไอ้หนงชอบไหมเดี๋ยวมึงดูงานเขาก่อนเนี่ยเนี่ยน้องเขาเล่นร่างทรงนี่เขาก็เป็นศิลปินซุปเปอร์สตาร์อยู่แล้วแฟนคลับเขาก็เยอะอยู่แล้วมึงชอบไหมอ่าชอบชอบก็เอาจัดการเลยเคลียร์พื้นที่จบ
เขาซุปตานะผมบอกว่าสองสองท่าน
ครับผม
ในเรื่องในเรื่องด้วยนอกเรื่องด้วยแหละ
เนี่ย นอกเรื่องด้วยในเรื่องด้วยแล้วซุปตาเขา
อืม
มาทำงานเนี่ย คือไม่มีอารมณ์ที่แบบว่าเอ้ยไม่อยากมา
คือหลังจากบทเสร็จบทเสร็จแล้วเนี่ยคือว่าเฮ้ยน้อง
คือมากองแล้ว ใช่
ต้องเป็นตัวเขาด้วยแหละเพราะในเรื่องเนี่ยที่จริงก็จะมีชื่ออยู่เหมือนกันชื่อมายาลาบในเรื่อง
ตอนแรก
ใช่
ชื่ออะไรนะฮะ
มายาลาบ
เหยียบ เหยียบแล้วบูม
นางเอกนางนางเอกหนังบ้าบอชื่อเมย่า
พระเอกพระเอก
พระเอก
พระเอก
พระเอกก็เลยเปลี่ยนชื่อให้เขาเขาเล่นจริงไปเลย
เอาชื่อเขาเลย
เปลี่ยนชื่อเขาเลย
อ๋อเล่นตลกนะ
คนบ้าอะไรชื่อมายาลา
เออ
เหยียบทีหนามเป็นหนาม
นะ บรรยากาศในกองถ่ายถามคู่พระคู่นางหน่อยไม่ใช่
ฝนตกบ้างฝนฝนตกบ้าง
<laughs> ถามพี่คิดหน่อย
ครับ
เวลาเข้าฉากเนี่ยบรรยากาศในกองถ่ายเป็นยังไงบ้างฮะ
สนุกมากครับ สนุกมากครับ
เออ
แล้วก็คือคือเรื่องนี้ line up นักแสดงที่อยู่ในภาพยนตร์เนี่ยเยอะมากๆ แล้วก็ทุกคนเป็นศิลปินตลก เพราะฉะนั้นแบบทั้งหน้ากองหลังกองอะไรอย่างเงี้ยครับ ตลกฮามากใช่ครับ อบอุ่นมากด้วยครับพี่ๆทุก
อืม
ยิงมีคุณนุ้ยมีคุณนุ้ยเชิญยิ้มด้วย
คนก็ใจดีมาก
เรามีอีกหลายท่านเลย
ใช่ใช่มีพี่นุ้ยด้วยใช่ครับ
โอ้น้องยัก
มีพี่รัศมีแขด้วยที่เห็นใน
อ๋อที่เห็นในตัวอย่างเมื่อสักครู่นะ
ใน teaser ใช่ครับ
น้องยดาทำไมตกลงเล่นเรื่องนี้ฮะรับเรื่องนี้เพราะว่า
คือ เออเขาจ้างค่ะ
ไม่ใช่
เออก็จริงนะ
มันมีอะไรดึงดูดให้เราแบบว่าเออน่าสนใจกับบทบาทนี้นะ มันได้ยินนะนะ
ก็เพราะว่าคือ แม่นาคเนี่ยเป็นเป็นตำนานผีที่คู่ไทยมานานมากค่ะ แล้วหนูก็ถูกทาบทามติดต่อมาให้เล่นเป็นแม่นาค หนูก็เลยรู้สึกว่าไม่รู้จะปฏิเสธยังไงอะค่ะ เพราะว่า เป็นอะไรที่คนไทยคุ้นเคยกันอยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างคือเป็นการกลับมาของพี่ๆแก๊งสามช่าด้วย แล้วได้ร่วมงานกับพี่คริสด้วยอย่างเงี้ยค่ะ คือ ทั้งหมดทั้งมวลมันสมบูรณ์แบบ perfect มากก็เลยตัดสินใจรับค่ะ
ครับผม
จริงๆเขาไม่ต้องแต่งหน้าแต่งอะไรนะขนาดแต่งสวยนะแค่เขาทำตาดุเนี่ยผมว่าเขาดุแต่เขาเป็นคนหน้าหวานนะ
ครับ
ทำตาดุลองทำตาดุแบบว่านี่
โอ้
ฮะ
พี่หม่ำลองทำตาดุดิหลังจากเห็นตาแล้ว
ลอง cast cast
ยังไงก็ดูตาหวานเลย เออ
ไม่ดุเลย
ไอ้นี่ทำมาเปลี่ยนเลย
เออ พี่โหน่งในหนังเรื่องนี้พี่หม่ำเนี่ยเมื่อกี้เราเห็นว่ามีโดนกระทำอยู่สักสองสามฉาก
ไม่ใช่สองฉากฮะ
ยังมีอีกเหรอฮะ
ยันจบอะฮะ ทั้งเรื่องอะ
ตลอดเลยเหรอฮะแต่แต่ก็
ใช่ตลอดแต่ไม่ได้แค้นไม่ได้แกล้ง
อันนี้ไม่ได้เป็นตามบทจริงๆที่เขาต้องเล่นตัวนี้
มัน มันไปตามเส้นเรื่องไปตามบทเลยมันต้องใช่เขาอะ
อ๋อ ต้องตัวเขาเลย
ต้องตัวเขาเลยคนอื่นก็ไม่ได้เหลือเฟือก็ไม่ได้นะ
แสดงว่าก่อนจะเป็นพี่หม่ำ
มึงพูด มึงพูดถึงเขาทำไม เออพูดตลกที่มีงานที่เวน โอ้ตาย
แสดง
ไอ้เหลืองก็ทำ YouTube อยู่
แสดงว่าก่อนถึงพี่หม่ำเนี่ยเคยติดต่อเหลือเฟือไปแล้วหรือไงครับพี่โหน่ง
เหลือก็มี
เขามึงอย่าไปนำเขาไอ้พัน
ก็เป็นบรรยากาศแบบนี้
เป็นบรรยากาศในกองด้วย
นะเออตัวตัวพี่โหน่งเองก็คือเล่นเป็นผู้กำกับเลย
เป็นพวกกลับเลย
เออมีโอกาสได้สั่งทุกอย่างพร้อมทุกอย่างเลย
คือทุกอย่างมันมันก็มองตามันก็รู้ใจอย่างถ้า
อืม
พี่หม่ำพี่เท่งมันรู้ใจกันไงแต่น้องยดาเงี้ยแล้วก็น้องคริสเงี้ยผมว่าเขา
อืม
เขาเข้ากันได้ดีเลยนะเวลาเข้าฉากแบบว่าโรแมนติกฉากรักฉาก
ครับ
love อะไรเงี้ยเวลากอดเวลามองตากันมันเหมือนผัวเมียกันจริงๆ
อืม
เขาเขาเขาแสดงแบบนั้นเลยเอาออกมาจากข้างในเลย
ให้เรารู้สึกแบบนั้นตามเขาเลย
เรารู้สึกแบบนั้นเลยใช่
เออ
แล้วเราอยากได้แบบว่าเฮ้ย take เดียว คนเราเพราะเหมือนกินข้าวสองจานจานแรกอร่อยจานสองไม่อร่อยผมอยากให้
เออ
take เดียวผ่านแล้วเขาก็ทำได้ไง
เออเก่งทั้งคู่เลยนะฮะ
อ่า ใช่
อ่ะเดี๋ยวท้ายนี้ให้
แต่คุณหม่ำนี่หลาย take เลย
คุณหม่ำนะฮะเพราะ
หลาย take
เขาเอ็กต้าเขาเอ็กต้า
อะไร
เขาก็เป็นตัวประกอบเขาก็จะเล่นหลาย take หน่อยเพราะมัน
เป็นเอ็กต้าที่ยังแสดงไม่เก่งไง
อ๋อ
อ่า
มันก็เลยต้อง take บ่อย
อ๋อ ได้พูดบ้างไหมฮะหลายคนถามคุณหม่ำจะได้พูดไหม
นั่นแหละพอพูดพอพูดมาก็โดนเตะปากนี่หนึ่งตัวอย่าง
เหมือนจะเป็นใบแต่พูดได้นะ
คือพูดได้
พูดได้พูดได้
คือทุกเอ็กซ์ต้าบางคนก็คือเอ็กซ์ต้าแบบแสดงกับไม่มีบทพูด
ใช่
ใช่
อันนี้ถือว่าเป็นเอ็กซ์ต้าที่อยู่ในมีบทพูดด้วยไหม
มีบทพูดเออ อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยก็นับใช่ไหมฮะ
ไอ้ที่เห็นเมื่อกี้ตัวใหญ่ที่ฉายเมื่อกี้เนี่ย
เออ
อ่า
นั่นส่วนน้อยนะ
ครับผม
ในเรื่องยังแบบโอ้โห
โอ้ก็นับเป็นที่น่าติดตาม
เหมือนจะแย่งซีนพวกเราด้วย
จะเด่นกว่า
ฮาตัวเดียวอะ
เออจริงเรื่องจริงนะ
อ้าว
จริง
อันนี้เรื่องจริงเหรอฮะ
จริงจริง
คือสุดท้ายเขาเอาไปฮาตัวเดียวเลยอะ
เออมึงเอาเอาเท่งโหน่งมาทำไมวะ
เออ
อ๋อไปไปประมาณนี้ตัวตัวหาที่สุดคือตัวนี้เลย
ส่งเขาเลยส่ง
ฮาตัวเดียวเลย
อ๋อ
ขอบคุณมากครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับด้วยนะเอออาท้ายนี้ให้ทุกท่านได้ฝากหนังเรื่องนี้หน่อยครับเริ่มที่ พี่อังเคิลก่อนครับ
ผมว่า ผมว่าทุกวันนี้เราเสพข่าวแบบ เครียดกันมาเยอะมากพอแล้ว
ครับ
ลองสละเวลาสักนิดให้กับตัวเองให้กับครอบครัวนะครับ มาเสพความบันเทิงในรูปแบบของพวกเรานำเสนอมากกว่า ท่านสละเวลาไปแค่นี้มาท่านจะได้ความสุขความสนุกได้เห็นรอยยิ้ม ของตัวเองและครอบครัวของตัวเองและทุกๆครอบครัวที่มาชมภาพยนตร์ผมอยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มอยากให้มีความสุขกันอย่างนั้นตลอดไปไปชมนะครับ
น่ารักมาก
น่ารักมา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 กันมากมากนะครับ
มากมาก
ครับ
อ่ะผู้กำกับครับพี่โหน่ง
ก็ก่อนอื่นผมต้องฝากไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่ ผู้ใหญ่หรือว่าพี่หม่ำเนี่ยแหละแล้วก็หลายๆท่านด้วยกันนะฮะที่เล็งเห็นว่าเอ้ยมึงทำได้ มึงลงมือมาทำดิอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็เราก็ถือว่าได้รับเกียรติตรงนั้นด้วยต้องขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่าน นะฮะแล้วก็ทุกๆบริษัท นะครับที่สนับสนุนก็มาดูนะครับยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ ก็อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วย
ดูกันมากๆ
ดูกันมากๆแล้วก็ อันนี้เป็นภาคสองนะใช่ไหม
เรื่องนี้เหรอฮะ
เป็นภาคสองครับ
ใช่ครับ
แล้วทำไมภาคสองมาก่อน
ภาคสองมาก่อนภาคแรกครับ
ภาคสองมาก่อน
แล้วแล้วแสดงว่าจะมีการย้อนกลับไปทำภาคแรก
ใช่ครับ
มีมีชื่อเรียก
ชื่อเรื่องมากรักหน้ามากมาก Maximum Love ครับ
เหมือนเพิ่งคิดเมื่อกี้ป่ะฮะ
เฮ้ยไม่ใช่ฮะตั้งใจไปเลย
มันตะกุกตะกักนะฮะ
มากมึงก็ส่งมาสักจุดไม่ทันเลย
อันนี้เป็นภาคสองอันนี้ย้ำเรื่องจริงนะฮะน่ารักมากมากมากคือภาคสองแต่เราจะมีการย้อนกลับไปทำภาคแรก
ภาคสอง ยัง ภาคสอง
ภาคแรก
มากมากรักหน้ามากมาก Maximum Love
เออยังยัง
เอา
ที่หลังมึงนัดกับกูด้วยนะเออ
เหมือนเดิม
เอาเอา เอาเนี่ยน่ารักมากมากเอาเอานี้ก่อน
เอาให้ผ่านไปก่อน
เอามากก่อนเอามากก่อน
อ่าแต่ว่าเดี๋ยวคอยมีจริงนะให้ติดตามกัน
อ่า โอเค
อ่านางเอกของเราครับ
ค่ะก็ฝากภาพยนตร์น่ารักมากมากมากด้วยนะคะก็เชื่อว่าตอนที่คุณผู้ชมได้ไปชมกันในโรงภาพยนตร์นี่คือต้องชวนครอบครัวกันไปดูเลยเพราะว่าเป็นเป็นภาพยนตร์ที่ครบรสเลยค่ะมีทั้งโรแมนติกดราม่าแล้วก็มี comedy ด้วยอย่างที่พี่เท่งบอกว่าเราเสพข่าวที่ค่อนข้างจะเครียดกันพอสมควรแล้วก็ไปชมความบันเทิงไปรับชมความสนุกกันเยอะๆนะคะเดี๋ยวเจอกันในโรงภาพยนตร์ค่ะ
ครับผมอ่ะพี่คริสครับ
ครับผมก็แน่นอนเลยว่าขนความฮามาแบบคับคั่งแน่นอนนะครับ แล้วก็ ความโรแมนติกความซึ้งก็ยังไม่ทิ้ง รับรองว่าเรื่องนี้ครบทุกรสชาติแน่นอน แล้วแล้วที่สำคัญอย่างที่ทุกคนทราบคือเป็นการกลับมาเจอกันของพี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งด้วย ในรอบหลาย ๆ ปี รับรองว่าทุกๆคนก็คิดถึงด้วยครับ ก็ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ไว้ด้วยครับ
ครับผมพี่หม่ำฮะ
ยี่สิบสี่กรกฎาคมครับ ออกยี่สิบห้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เร็วไป
ปีหน้าปีหน้า
อ๋อ
อ๋อ
ปีหน้าฉายข้ามปีเลย
ปีหน้า
อันนี้มันชอบทำอะไรเสียวๆอ่ะ
ออกปีหน้าข้ามปีเลย รับประกันโดย
โดยใครครับพี่โดยใคร
พี่จะให้ผมพูดอะไรมันเสี่ยง เอาต่อต่อเอาสิบสี่บอกบอกหนังฝากหนังเล่นเป็นอะไรเนี่ย
อ่ะ
ได้เป็นเพื่อนพระเอกนี่แหละครับ
เพื่อนพระเอก
ชื่อชื่อ
อ่ำครับผม
นี่เล่นเป็นอะไร
เล่นเป็นทุยครับเพื่อนพระเอกครับ
เล่นเป็นทุย
ครับ
ครับผม
แก๊งเพื่อนพระเอก
เอ๊ะมันมีคน
มีกี่คนในแก๊ง
มีหลายคนมีหลายคน
มีสามคน หลายคนหลายคน
ไอ้ไอ้นุ้ยก็ไม่ได้มาไอ้แขก็ไม่ได้มามีหลายคน
อ๋อ มีเฟิร์นด้วยมีใบเฟิร์นด้วย
ใบเฟิร์นด้วย
เฟิร์นไปเฟิร์นด้วย
ใบเฟิร์นด้วยหลายคนนะไม่ได้มาไม่ได้มา
โหนักแสดงครับ อ่ะพี่นายต่อเลยครับพี่นาย
ครับผมก็ฝากทุกท่านมาดูกันด้วยผมเชื่อว่า เอฟ ซี พี่ๆแก๊งสามช่าที่รอวันที่พี่ๆเขารวมตัวกัน วันนี้ผมว่ามาดูหนังเรื่องนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
อืมยี่สี่นะ
ยี่สิบสี่กรกฎาคมครับผม
ครับออกยี่ห้าปีหน้า
รู้แล้วไง ใครให้พี่มานั่งตรงนี้ชวนคุยไม่
อ่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฟัง